ขำอะไรของมึงวะ
<laughs>
ตัวอะไรทีม
ไม่พี่เขาโพสต์ลงเฟซหน่อยข้างห้องมันเย็ดกันเสียงดังไปแล้วมันตั้งเพลงไม่ได้ <laughs> โคตรดีอะโนแมดแล้วกัน ผมที่ออกไปฟาดไปไปลงใครกูขอไม่รับบ่า พี่เดย์พี่เดย์อีกแล้วเหรอ
มาล่างมาล่างทีมมาล่างเร็ว
เฮ้ยกูไปกลางกูไปกลาง กูจะได้รีบเกิดไอแอมคอกลาง
ไหวเหรอ
ฮัลโหลมีสายเหรอ
อยู่คิดว่าอยู่ไหวเหรอ
ถ้าอยู่อุดรอะมีไหเหรอ
ก็มีในไหบ้านเชียง
แม่งโคตรเรียว
เรียวผี
<laughs> แบบเรียวผีอะ เรียวผีได้ไงก๊อตอธิบายให้ฟังหน่อย
ก็ผีจริงไงเนี่ย
ก็พูดผีจริงก็จบแล้ววะ
เรียวผีอ่ะ ไม่ใช่ผีธรรมดามันเป็นเรียวผี
แบบ มันเรียวใช่ไหม
แต่มันเรียว อ่าฮะ อ่าฮะ
เอ๊ ว่าแต่ต้องชนะว่ะก่อนเราต้อง
ทีมไปตีหวานมาทิ้งทีม
ไหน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 
นั่นน่ะตรงนี้กูติ๊กอ่ะ
เริ่มเกมใหม่กดก็เฮียแล้ว ถ้าสเกาเกาอยู่กลาง
เนี่ยแถวเนี้ยแถวเนี้ย เออไอ้สัส
อ้าวเมื่อกี้โมโหโมโห อ้าวอ้าว
ตีหวานกูเหรอตีหวานกูเหรอไอ้สัส
พี่ก่อนเพื่อนกูเหรอเอาไงอะเอาไงอะเอาแล้วทำไมอะ มันโมโหเฮียอะไรของมันวะ
<laughs>
แบบเฮ้ยมึงตีหวานเพื่อนกูเหรอแม่งเดินเข้ามาเลย
เอาเด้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  เอาเด้ เอาเด้
เย็ด เปิดสวยอย่างงี้เลิศเลอดีมีงาม
ตาที่แล้วก็เป็นอย่างเงี้ย
มีกะหรี่ดีตามเฮ้ย18บวกอีกแล้วแม่แม่เย็ดเขียว ตกใจหมดเลยตัดช้าง
ความแม่นดิความแม่นโชว์ความแม่นดิโชว์ความแม่น
ก๊อตกูเอาตีนมาให้แล้ว
เฮ้ยนี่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 มานี่มานี่มานี่
เร็วเร็วกูเอาตีนมาให้แล้วเร็วเร็วเร็ว
มาเด็ไอ้เหี้ย พุ่งไปทีมพุ่งไป
เดี๋ยวไม่ตายพูดไปไม่ตาย
เอาช้าง ช้างมีเรื่องช้างมีเรื่อง
อ้าว
ทีมมาตีดิไอ้เหี้ย เฮ้ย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 มันไล่กูไม่ทัน ทีมระวังหลัง เมาหลังก็ได้เมาหลังก็ได้เพื่อน หลังต่อหลังต่อ
เอ้า เอามันอีก โทษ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 
ไล่สุดขอบฟ้า เฮ้ยเดี๋ยวมึงตายเองเหี้ยเดี๋ยว
โอ้ มึง
วิ่งไม่ดูเลือดเลยสัตว์
ไปแล้ววะอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โอ้
ไอ้ป้อมตีพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้โอ้โอ้โล เอ้าโดนตัวจริงได้ไงวะ เองบอกแล้ว
โอ้โห แน่นอนว่ะ
ไกลหมดเลยเหี้ย
มึงโดน jump scare ใช่ไหม
<laughs> มึงรู้ได้ไงไอ้สัส
โอ้ยเหี้ยเสียงทะลุมาขนาดนี้
มึงโดนเหมือนกันใช่ไหม
<laughs> ไม่ให้หรอก
ไม่ต้องพูดมากพวกเขารู้กูไม่ยันลาบเว้ยแล้วให้รู้เพชรฆาตเว้ย คุยเลยล่ะคุยเลยล่ะ
ทีมกูไปช่วยละ
มันเหมือนไม่ใช่สัตว์มันไม่ใช่คนเลยอะร่างเนี้ย ตัวเหี้ยอย่าง
เป็น กำกำกึ่งกึ่ง
เออ
จะเป็นหรือไม่เป็นดี
จะคนก็ไม่ใช่จะสัตว์ก็ไม่ใช่ไอ้เหี้ย จะปวด <laughs> ก่อนจะปวด ดูพูดดิ
ไอ้ทีมกูมีตัวเล็กแล้วกูมีตัวเล็กแล้ว ลุยเฮียลุย จับไอสัตว์จับ
ไปนะอ๋อมึงได้อีกแล้ว น้องก๊อตเวลาเราออนทีไรมึงนี่ได้ตลอดเลยนะก๊อตเนาะ
คนหน้าตาดีก็เป็นอย่างนี้แหละ แย่งกูพ้องตายทีม เอ้าเฮียเมื่อกี้ว่าไง
เอาไงครับเอาไงครับ เออไปไล่ไปไล่ไป ไปไป ทหาร เออ
ทีมเอเลว
ฮ่า ได้เวลากูลาดคืนมึงแล้วก๊อตช่วงเวลาการล้างแค้นมาแล้วลุย
เกาไปไหนเกาไปไหนกูเริ่มจะแค้นมึงขึ้นเรื่อยๆแล้ว
เรียก เรียกกูทำไมเหรอ ฮะก๊อตเรียกกูทำไมเหรอก๊อตก๊อตตอนนี้จะเรียกกูทำไมเหรอ ก๊อตเรียกกูทำไมเหรอก๊อต ก๊อตเรียกกูทำไมเหรอก๊อต
โอ้โห
โอ้ ควยล่ะ
ไอ
ควยล่ะควยเลยล่ะ
สัตว์จะแข่งกันลัดใช่ไหม
ก๊อตเวลาก๊อตหมดเวลาแล้ว
จะแข่งกันลัดใช่ไหม
หมดเวลาของมึงแล้ว มึงทำว่ากีตาร์แล้วมันถึงเวลาชำระแค้น
กูเคยทำไปที่ไหน
จบ ถ้าพูดกันแบบสุภาพนะเราไม่อยากลาดนายถ้าเอาแบบหยาบถอยเราไม่กูไม่อยากลาดควายโยโอ้ ก็บ๊ายบาย
ทีมไอ้สัตว์ทีม
ก็
เอาดิไอ้สัตว์
เจ๊เจ๊
ทำใครมึงทำใคร
ไปช่วย
มึงทำใคร
โอ้มันเมื่อกี้กูไม่มาจะได้ลาดต่อ
ไอ้เหี้ยจ้า
ก็ กอด
ก๊อตเหี้ยอะไรกูตายแล้วไอ้สัตว์
อ้าว แม่งเจตจำนงแห่งการลาดกูไม่โคตรเยอะเลย
ความแค้นที่สั่งสมในการล้าของมึงของกูจะค่อยๆสะสมไป แล้วมันจะก่อตัวขึ้นมาเป็น skill ulti
ตีมันดิตีมันตีอ่ะกูเอ้าเออได้อยู่โอ้โอ้โอ้
ลง มึงเอาสักภาษาดิ เอาตายตาย
ไม่ กู
แดกแดกมันแดกมัน
ฟัง กูรอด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 
ทำไมไม่แดกมึงวะ
<laughs> ไม่มึงต้องช่วยฝั่งตัวเองดีกว่าก่อน
<laughs> ตายยังทีมตายยัง
ยัง
เดโวเดโวไอ้จีเดโว กูจะล้างแค้นให้มึงเอง จะล้างแค้นให้มึงเองกูมาทำไมเนี่ย สายโหดกระโดดเย็ดไปแล้วครับ ตี
โอ้โห
เป้าหมายมีแค่ตัวเดียวเป้าหมายมีแค่ตัวเดียว เป้าหมายมีแค่ตัวเดียว ไอ้ บอก ไม่ได้หิวเลย
เสียจำนงกูกลับมาแล้วเว้ย
แต่กูจะสั่งสมให้มันกลายเป็น ulti กูมันจะสร้าง skill ขึ้นมา skill กูจะมี5ปุ่ม
โคตรเหี้ย
มันจะเป็นปุ่มลัดมันกดแล้วกูได้เลยอย่างเงี้ย บางทีก็อาจจะเป็นกด deny มึงก็ได้
โอ้โห กดรัวๆเลยเนี่ยกูว่า
ไอ้เฮียลิงอยู่นิ่งๆ ช้างเหรอ
เฮ้ยก๊อตขอนะช้างขอนะ
เร็วที่สุด มึงปล่อยนอแมสไปเดินคนเดียวได้ไอ้เหี้ย
ทำไมต้องว่ากูขี้ร้านด้วยวะก๊อต
โอ้ไม่น่าถามนะ มึงน่าไม่น่าถามมึงน่าจะพิจารณา
ทุกคนเอื้อมระอา แต่ชนะแน่เขาเนี่ย โอ้พี่ทีมสุดหล่อทั้งคน
ชนะแน่ไอ้เหี้ย ชนะแบบทั้งสองฝ่ายเกลียดมึง
เอาทำมีใครทำได้อย่างกูไม่ได้
ขอสักตัวขอสักตัวสักตัวเหี้ยสักตัวโอ้ไม่ทันว่ะ ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้โอ้ไม่ทันอีกแล้วไอ้สัตว์
โอ้ hon แล้วอ่ะคิดดูแล้วกันว่ากูเป็นเก่งขนาดไหนก็คิดดูแล้วกัน
ดูซิว่ามึงขี้โม้ขนาดไหน
ดู skill ปากกูก่อน
ว่ามึงใกล้ตายแล้วล่ะ แล้วทุกตัวก็จะลุมสกับ
เหี้ย แย่ใครรู้เลยว่ากูคือเอสฟี เฮ้ยเดี๋ยวชื่อยูแท็กว่าเอ้ยเดี๋ยวไม่ได้
แมวมึงตัวใหญ่นะ
โอ้กระจอกจริงๆพวกนี้เนี่ย ไม่ไหวไม่ขนามือกูเลย ไม่ไหวเดี๋ยวกูให้กันมันไม่ขนามือกูจริงพวกนี้เนี่ย
ไปมึงอยู่บ้านไปมึงอยู่บ้านไป
เล่นมาริโอเลยเหรอ เดี๋ยวมีอะไรจะท้าทายกว่านี้เนี่ยกูไม่น่าลงมา1,500เลย สุดยอดมีอะไรที่ง่ายกว่าเกมนี้อีกไหมเนี่ย
โอ้นี่ไง เอาดิเอาดิสัตว์ อุ้ยแรงแรงแรง แรงจริง
โอ้ยมีอะไรง่ายกว่านี้อีกป่ะขอร้อง
เปิดอะไรของมึงวะ
เปิดบีดเปิดราวแรกกูกระแทกกลับไม่ลงไปลามมึงยังกระจอกไม่มีใครบอกเลยยังไม่ตรงใจ กูรู้ดีว่าวันนี้กูหน้าใหม่ถ้าจะผ่านเข้ารอบไปได้ไอสัตว์เจอด่านใหญ่
น่าตามพี่ไม่ทันนะไอ้น้อง
มันก็ตามปี้ไม่ทันมันก็ตามพี่ไม่ทัน แล้วถ้าเป็นเจ้านายก็ตามนี่ไม่ทัน
ไอ้สนกไอ้เหี้ย
นกคนนี้
ไอ้เหี้ยนก
คนนี้
ไอ้เหี้ยนกส่งของแม่งคุยมาก
บริการส่งถึงที่เลยมึงอะไร
ไอ้เหี้ยนกเอ้ย สมมุติว่าถ้ามึงพุ่งไปปั๊บแล้วมันเปิดน้ำอัดมึงนะแล้วติดขี้
เออกูไม่ตาย
ติดขี้สัก2,000อย่างเงี้ย
เฮ้ยติดอะไรเปล่าเฮ้ยไปยิ้มติดสเกลไอ้สัตว์
อยาก
มึงดึงติดสเกล
เอ้าทำอะไร
เอ้าทำอะไรของมึง มันจะดึงของก่อน
<laughs>
ไอ้สัตว์มันจะดึงของได้ยังไง
เอาดิเอาดิสับช้างนี่น่ะหนามไปเยอะนะทีม
โอ้โหเออหือสับเหรอ เหมือนให้กูมาสับควายถ้ารับประกันกูไม่รับประกันว่ากูจะจับตาย
ใครเป็นกูใครเป็นกู
นี่ไงมึง โอ้โหย
ทำดีมากลาดไม่เยอะ
มึง
ลาดไม่เยอะทำดีแล้ว
ร้านกูเหรอกูดู
จะรัดฉันเหรอ มีหน่อย
มีหน่อยคืออะไรวะเหมือนมีหมอยอะไรอย่างงี้ป่ะ
<laughs> ถอดไปถอดไปดิ
รัดป้อมมึงเหรอก็ได้จะรัดฮีโร่มึง
ทำอะไรไม่ได้แล้วมึงแดม
หืมมึงอย่าพูดสิ
เอา
ซอยกูยิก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 อยู่นี่ยิกยิกอยู่นี่
เอาเลยบอกบักอันนี้
ฮะ มึงอย่าตายตี โอ้โห เฮ้ยตีทานมันงั้นแหละตีต่อเว้ย ไม่เอา
ลาก่อนทีม
เอาสิไม่
ลาก่อนทีม
โอ้ยกูตายอีกแล้ว
รณรงค์ให้น้องแม่ตายเรื่อย
หืม เย็ดเคเย็ดเย็ดช้างเย็ดช้าง
ๆเย็ดช้างนี่เย็ดช้าง
เย็ดช้างเลยนี่
ช้าง ช้างตัวใหญ่มากเลยนี่
เฮ้ยเมื่อไหร่จะเอ็นมาก่อน
นั่นน่ะสิกูว่ามันนานแล้ว
ครับต่อบนให้มันจบบัญชีกันมา
37 นาทีนะ
เดวแทงเดวแทง
37 นาทีจริงนะไม่ใช่37 นาทีเดี๋ยวไม่งง
มึงแทง
โอ้โหมึงจะเกิดมาเป็นเดโวทำไมเนี่ย
มึงเกิดเป็นอินเถอะไอ้สัส เฮ้ยก๊อต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮียเฮีย
มันเริ่มไม่ใช่แล้วว่ะ โย
มันเริ่มจะ is real
เอ้า ไอ้เหี้ยมันเริ่มจะเรียวผีแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเริ่มไม่ใช่ว่ะ
มันเริ่มเป็นใบ้มันออกอายมาสองคนกูเริ่มเป็นไข้ว่ะ
แต่ skill ปากมีไหมไอสัตว์
ขอโทษ ขอโทษครับ ผมนี่หงอยผมนี่หงอยคล้ายๆหมอยเลยครับ เฮ้ยกูดันทางบนได้วะ เฮ้ยไม่น่ามีใครอยู่ไม่น่ามีใครอยู่
ไม่มีมึงว่าป้อมมันไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวมันก็ได้ป้อมหนึ่งอ่ะ
เอ้ยเอ้ยสวยสวย ตะเกา
โอ้โหสเกล มึงเฝ้าตรงนี้เลยเหรอวะ
อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเขาเรียกว่าสเกลอิสเรียล
ใช่ครับ เฮ้ยก๊อตมึงทำดีทำดีก๊อตทำดี
ตึนตึนตึน
แต่ไม่ทำจะดีกว่าก๊อตแล้วความแตกแล้ว โอ้แพ้แกโอ้ กูไม่ลงแก้ว เปิดไปดิ strong
strong <laughs> hardcore ดูเหี้ยเลย